พ่อแม่พี่น้องมาฟังหมอร้องหมอร้องหมอลำมากับแฟนหรือพ่องามคำมาฟังหมอลำหมอหำมาน้ำวอ
โอ้ยเอาผัวมานะบอสันตลูก
หนูบอกว่าถือบ่แม่
บ่ถือลูกเอาไหมลูก
อปพรหรือว่าคุณตำรวจวันนี้มาตรวจรักษาความปลอดภัยคนที่กันจักไปหลีอยู่ใส่รักษาความปลอดภัยอีหลีตัวนี้
โอ้ยความปลอดภัยอยู่ใส่เพิ่นไก่เจ้าหันละสอหอตำรวจบ่ต้องเป็นห่วงเพิ่นดอกลูก
กำทางนี้แม่นผู้บ่าวผู้แพ้วมาลำมาแล้วเศษกูแน่มือแรงโกกาข่าวผมยาวๆปากแดงแดงโกกาข่าวผมยาวๆปากแดงแดงฮอดยามมือแรงสิเจ้าบังไตกับโปงพันนะ
หยังก่อ
ผู้บ่าวโสกันแม่แม่
โสวาจังไดลูก
มือแรงนี่ล่ะกูสิพามึงไปเจอบเบิงหีแดนเซอร์คำผุนร่วมมิตรว่าซั่น
โอ้ ระวังเนื้อระวังตัวนะลูกเขาสิมาซองเบ้อ
หอดเวลายามทำการแสดงแดนเซอร์หลายแห้งลังออกมาหลายลายสู้ผู้บ่าวเพิ่นกะส่วนกันไปเด้อสู้ผู้บ่าวเพิ่นกะส่วนกันไปจอบบังไตกับโป่งไผ่
เขาเห็นหยังบ่ล่ะลูก
มีหีจะคนบ่ล่ะพี่
โอ้ย ว่าจังสันลูก
โอ้สำนีบ่ว่ามันโสกันอีกเป็นตาไนคักแม่
โสว่าจังไดอีก
แดนเซอร์วงนี้มีแต่หีนูนนูนแดนเซอร์วงนี้มีแต่หีนูนนูนหีสะซ้อนตูนตูนมีหอดหียาวตัวนี้หีสองก็บอกหีสามีตีก็มี หีสองก็บอกหีสามีตีก็มีลองสะเบิงดีดี
เขาเห็นหยังอีกบ่ลูก
สิเห็นหีมีไข่ปะ
โอ้ย โอ้ยหีจังไหนสิมีใครแม่คือบ่เคยเห็น
หียุคใหม่ยุคพัฒนาหีพี่น้องผู้เขียวนี่ล่ะแม่
ไปจังสั้นติลูก
ขออภัยคณะท่านเจ้าภาพเพราะไม่มีแต่คำหยาบพี่ละขอโทษหลายๆทั้งเกน้อยทั้งผู้หญิงผู้ชายเด้อทั้งเกน้อยทั้งผู้หญิงผู้ชายความบกความเงากะหลาย
เขาเป็นหยังกันอีกลูก
เลียนใหม่ทวนทวน
สร้างหัวเขาเถาลูกแนวมุ่นั่นน่ะยุคนี้มันเป็นยุคไม่ให้เทคแล้วล่ะ
เมาละมอนขอเพียงป๋าเมียมาเลยเมาละมอนขอเพียงป๋าเมียมาเลยขอจากกระเทยมาเป็นผู้ชายของไงสุอย่าบอกแต่เขาป๋าเมียมาลายเด้อสุอย่าบอกแต่เขาป๋าเมียมาลายมีแต่อีสันใหญ่ๆ
เขาเป็นหยังกันอีก
จักไผเป็นผัวเป็นเมียกัน
โอ้ย ไปเป็นผัวเป็นเมียกับสร้างหัวเขาเถาลูกจะไปยากน้ำเขา
คอยละเบียเบียแม่ยิ่งบ้านนี้คอยละเบียเบียสนีบ้านนี้ว่าแต่ผู้สร้างอยากสิคือตีนั่นตีนี่อ้างแต่ว่าเจ้าของมีหีเด้ออ้างแต่ว่าเจ้าของมีหีระวังผู้ชายสมัยนี้นะคะ
เขาสิเฮ็ดหยังกันนั่นเนี่ยลูก
เขาที่ซี่กันเองเนาะ
โอ้ย โอ้ยเว้าไปทั่วทีบทั่วเดียนลูกกระได
โอ้ ยมันห่อนมันเอาแต่ว่าก็ดีอกดีใจอยู่ดอกแม่ ย่างอ้อมการอ้อมงานพ่อเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยสหอปพรตำรวจมิตรผู้รอๆแม่แม่
กะจะว่าล่ะลูกก็
เว้าแล้วหนูก็เริ่มมีความคิดแล้วล่ะแม่ค่ะ
เอาไปคิดอย่างนั้นเพิ่นลูก
อยากอมของหลวงเด้ว่า
โอ้ย หาเลี้ยงเขาคุกนั่นน่ะ
พี่น้องผู้เขียววะบ่เมนตามึงกูก็อยากอมคือกันวะซะ โอ้ยดีอกดีใจน้องสาวเจ้าผัวค่ะ
อาจารย์ว่าตัวลูกเอากับว่าเอากับคนธรรมดาซ้ำหมี
อ่ะบอกกับคนธรรมดากับไผแม่
เอากับลูกไส้พ่อผู้ใหญ่ผุนตัว นั่นเสียงขันหมากไหมแล้วลูก
ไปไปรู้ละยางออกหน้าขบวนก่อนพอเลย
เอาไม่แห่ขันหมากน้ำกันพี่น้อง น้องสาวสิได้ผัวดีใจคักมือนี้ เจ้าบ่าวมาแล้วแม่
สวัสดีลูกเคย
ไปแม่ไปประชันกับลูกเขยแม่ ช่วงนี้นะคะ ยกแรกเป็นการประชันระหว่างแม่เฒ่ากับลูกเขย โอ้ย
สู่ลูกเขยไม่ได้ดอก
สิมาสู่ตายบอกกับเบิ้งเจ้าของเนี่ย เกิดตั้งแต่พร้อมไทยบุญมันสิมาสู่ลูกเขยยังไงอย่างนี้นะ สวัสดีค่ะพ่อผู้ใหญ่ โอ้ยแม่นอีหยังนี่พ่อผู้ใหญ่คือแต่งตัวว่าให้เกียรติการเกียรติงานเจ้าแม่
โอ้ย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 ตายห้าตายหง
โอ้ย เบิ่งทรงผมพอดูมือนี่มันคือจอนฟ้อนบูน้ำหมอกมาแท้
โอ้ย อาสุบมึงเอ้ยพ่อผู้ใหญ่
หวัดดีดอง
กองไว้หะละ
นะ
ไปยังว่าให้เกียรติเจ้าของว่าให้เกียรติลูกเกียรติเต้างานเจ้าของนั่นแหม
ให้เกียรติปานนี่ล่ะแต่งโตเต็มยศเลยมึงบอก
โอ้ยเต็มมันก็เต็มยุดเต็มยุดแล้วเบิ่งส่งแล้วเบิ่งส่งเจ้าของแน่พุ่น ทิพกับบ่ฮูดสายหัดกับบ่ถือ
เจ้าบ่รู้หยังเนาะแม่แล้วเสียขอในค่อยออกนอกตัวหั่นนะ
ให้แน่แต่ส่งผมเนี่ย หัวจนฟ้อนเนาะโลด
นี่ละดองเขาเอิ้นสุดเตรียมพร้อม
พร้อมหยัง
พร้อมเสียบ
โอ้ยข้าตะเมาค่อยแข็งจักเทียบ่เนาะ
อาปาติโท รุ่นนี่ยิ่งเมายิ่งแข็ง บ่ได้มักได้เหล่ามันยังเศร้าบ่ได้
อ๋อ
เรากินหลายกับบ่ดี บ่กินกับบ่ดี กินเพื่อสุขภาพ
สุขภาพหลาย
อ้าวบ้านโนนดินจีผู้เขียว
มารับตังค่ะ
เดี๋ยวไปบอกเอ้ยเดี๋ยว
โอ้ย โอ้ยหากินข้าวเขาเดี๋ยวบอกว่ากินหน่อยๆมันจะแตกไหลแต่อยู่นี่นะ
บ่ได้สแตกหายเอาซื้อนี่ละ
ขอบคุณค่ะ
เอาพี่น้องโนนดินจีผู้เขียวอยู่หน้าเวทีฝนตกบ่พี่น้อง ห้อยมาแตกต่างกันแต่ว่า
เอาแตกต่างมองไหนอย่างนี้พ่อ
อยู่ทั้งเวทีคำผุนกำลังสิลินได้พี่น้อง
มาหาตัวเพิ่นมันสิกำลังสิลินจังไหนตั้งหน้ากับว่าตกมันอยู่น้ำกันอยู่แหม
ปัดโธ่ บ่ลินยังไงเว้ย
เอาลิ้นตายบ่อากาศก็ไข่แน่อยู่เด้ล่ะมื้อนี้มันบ่ตกอยู่ ปอบมึงเอ้ยมันลิ้นเหล่าถ้าแตกละรุ่นนั้นนะ
โอ้ย
เออนี่ละฝนลิ้น
เอาเฮ็ดหาแนวกินดีบ่
โอ้ย
โอ้ย
อาจารย์ซี่ครับ เบิ้งหลาเนี่ยครับ
โอ้ยอย่าว่าหลาต่อเผาเมื่อวานกับว่าเถ่าป่านนี้
ย่างไปทางไหนเขาเจ้าก็เอิ้นได้ล่ะ
โอ้หลาขอดผู้ใหญ่โอ้
บักหลาลังเพิ่นว่า เบิ้งหลานะครับอ้าย เออ เอ้าเดี๋ยวบักเตยไปเกณฑ์ทหารหมู่บ้านยังบ่ทันมาอยู่
มีแนวมาบอกตัวบักเตยมันติดทหารเลี้ย
หน่อยๆเด้อ
เออ
โอ้ย ไปกับสมัครตัวผู้ใดพาเล่นเราปลอมเนี่ย โอ้เศร้าเล่นหัวอำดอกเว้ย โอ้ย เอ้าขอเสียงคนโสดภูเขียวหน่อยแล้ว
ปาด
มาหลายเถอะวะ
เอา
โอ้ยนั่นล่ะจะเกิดมาผู้ให้หลาย เลยบ่มีผู้เอา คือกันล่ะกับผู้ใหญ่บ้าน
โอ้ย
โสดก็ดีเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นยังพ่อ
โสดก็ดีสี่ไผก็ได้
โอ้ย
เป้าเข่าคางเจ้าของดีเนาะ
บ่ได้เว่าเข้าข้างเจ้าของดองคอยดีใจน้ำลูกน้ำเต้าเฮา
เออ
ที่มันมามักมาหักกัน แล้วอีกอย่างหนึ่งคอยกับเจ้าก็ได้เป็นดองกัน เฮาสองคนก็จะได้อยู่ใกล้ๆกัน
เออ
อ้าวพ่อผู้ใหญ่กระไดเนาะ เศร้านมกัน
โอ้ยขอบคุณพ่อผู้ใหญ่ โอ้ย8 ปีที่ไล่มือ
อ้าว ไปขอพูดเพิ่นจังไหนเจ้าของเสียหายได้แม่
เสียหายสร้างเมียไปแล้วกูมีแห้งเมีย
โอ้
ป้าถูก8 ปีคักปะนี่ เจ้าเหี่ยวออกอยู่ที่ดอง
โอ้ยเหี่ยวพ่อฝืดๆนี่ละ
อันตี เออดองข่อยแห่ขันหมากมาฮอดเฮือนเจ้าน่ะ แขกไปไทมาบ้านเจ้าคือจังเมาเมาคือข่อยแต่ว่า
อ้าวภาษีเมาจังไหนเพิ่นไม่ได้กินแตะเหล่าคือเจ้าเมีย
เอาเพิ่นกินอีหยังอีกเนี่ย
ข่อยมีเคียงดื่มให้เพิ่นกินพี่เห็นบ่พี่กระทิงแดงเอ็กต้าฝาแดง
ใส่
พร้อมด้วยสมฮีโร่
มาทางพี่มาทางพี่
โอ้ย
เฮ้ย
บ่
นี่เห็นบ่ เอาสิไปปิดเอ็ดหยัง มันเปิดบ่ได้เด้นี่แหม
เป็นหยังยังสิเปิดบ่ได้
อันนี้มันหน่วยโฆษณาเขาของสมมุติเขาซื่อๆ
เออตี
เออ
กระทิงแดงเอ็กตร้าต้องฝาแดง
เออ
จะแข็งแรงดูดีมีออร่า
ใช่แล้ว
โสมิโลสกัดจากเกาหลีมา
เป็น
มีคุณค่าทางสมองลองดื่มดูนะพ่อนะ
นั่น เห็นบ่
เดี๋ยว
เออ
กระทิงแดงฟ้ายังเกาะ
ฝาแดง
แน่ตัวนี้คือจังฟ้าน้ำเงิน
โอ้ยฝาแดงมันผลิตบ่ทันมันขายดีก็เลยฝาน้ำเงินมาก่อน
ตี นี่ยังอีกวันนี้
เอา แม่นหยังอีกจังไหนบ่สั่งบ่กินบ่โสมฮีโร่กระทิงแดงก็ได้
ใช่ล่ะโบอยู่ทางไหนล่ะ
อันบูดเพิ่นอุ้ยมื้อนี้เพิ่นบ่ได้เอาบูดมาตัว
เจ้เพิ่นว่าอยู่ทางบ้าน โสวีโร่และกระทิงแดง นี่คือเสียงจากผู้ใหญ่บ้านขอด ตรงด่วนเลยตอนนี้หลังวิธีอย่างละ10 แพ็ค
มาสั่งหลายแถพ่อ
เอาสั่งหลายตัวกินให้มันบำรุงร่างกายให้มันได้มีออร่ากว่านี้ และอีกอย่างหนึ่งมันสิได้มีแห้งตับตับตับ
โอ้ยเขาบ่ให้ไม่กินเห็ดแล้วนี่
กินเห็ดแนวไหน
เขากินเห็ดเฟียกเห็ดงาน
โอ้
มันตัดอ้อย
นี่ที่ลูกไผ่คอยเนี่ย
บ่แมนบ่แมนบ่แมน เบิ่งอันนี้พี่สาวได้นี่พ่อ เบิ่งหุ่นบางหางคิงด้วยค่ะ สวยบ่พ่อ
สวยสุดยอดเลย หุ่นคือใหม่ไทสันผดไว้เนาะ
คือผู้เดียวน้องบอกว่ามีผู้คืออีกบ่
ว่าขาวอีกผู้หนึ่ง
โอ้ กูจิโซกพอจักบาทอยู่คุณพ่อขา รับรองว่าเจ้าสาวว่าเป็นผู้จังสี่พ่อ
เจ้าสาวผู้อะไร
ผู้น้อยๆบางๆขาวๆหุ่นบางๆร่างเล็กๆนมเป็นนม ดากเป็นดาก
เอามาต่อ
หนีเป็นหนีได้ปะ เจ้าอยากเห็นบ่
เอิญไม่พอบ้างเลย
มาลูกมาได้เร็วลูก
บักหลามันอยากถึงใจพอแต่ว่าลูกไส้นี่โอ้สุดยอด
ลา
แน่ มันมามันก็บ่ไปโรงเรียนเลย
คือว่าจังสั่นพ่อ
เอามันล่าดิ
โอ้ยนางขา นางขา
ลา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  ลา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 
ฮี ฮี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  ฮี มึงเป็นนี่หยังเดี๋ยวนี้นะ
เอามาหูจะเขาเต้น
กูตกใจเบิดบ้านบ้าหมู
อีปัตตนาหิอีปัตตนาหิดนตรีกนาหิหมอลำกนาหิ คนเบิ่งกันโอ้ย
คนเบิ่งเป็นนี่หยังอะล่ะ
หน้าตาดีค่ะ
ไอ้แน่ก็สนะ
คนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ คนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ มีงานให้ทำไหมคะ ปริญญาไม่มี แต่มีหีนะคะ แต่หีหมอยนะคะคนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ คนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ มีงานให้ทำไหมคะ ปริญญาไม่มี แต่มีหีนะคะ แต่หีหมอยนะคะ
อายะพอแล้วลูกพอแล้ว
มาเด้อขวาเด้อ
หาสุบมึงเอ้ยตายบ่ตายก็ไปเผาแต่แม่สัว เผาบ่ท่านสู้เด็กขวานั่นแม่เชิญมาหาสิแตกหยัง เอิ้นมาสับหัวเจ้าของเตี่ย อันเมาแล้วสั่งว่าตายอยู่ซื่อๆแท้ อยู่ซื่อๆคือแขวตั้งเจ้านั่นเป็นไงเดือดกันเปรี้ยจังบาดนี่
แม่ค่ะ
ไม่หยังลูก
ผู้ใดเด้อแม่
อากะปูมึงนั่นล่ะ
ฮะ
ปู
ปาดปูจะได้มาเมาคือหมาแต่ว่า
อุ้ยอ่ะ
เฮ้ยอีนี่ปูมึงกับมูหมาน่ะล่ะ
บัดจะไปแล้ว
สมพ่อแล้วเนาะเมื่อวานเมื่อก่อนเห็นเรานอนเลียปากหมารวบๆ
อีกแค่น้อยแล้วกัดสมแขวอย่ากินขี้ตอนตัวกู
อุ้ยสีหัวปูไหม
เป็นหยังอะล่ะ
มันคืออ้อยไฟใหม่แต่ว่า
ให้ไล่ให้ไล่
โอ้อย่ามาให้ไล่ตัวแม่ค่ะ
ไม่หยังลูก
เจ้าบ่าวหนูดิ
เอายืนอยู่นั่นเด้ลูกเจ้าบ่าวอย่ามาพี่หลานอย่ามาใกล้ๆกันพี่
เย่เรียกไปให้แล้วหมอสมกันคือหยังนี่ล่ะ
แม่
ไม่หยัง
เจ้าบ่าวมันก็สู้เป็นสันนิบาตผัวเศร้าไหมแต่แม่
ไอ้ตัวมันเศร้าวันพระท่านเศร้าได้อย่างนี้นะ
มาดเขาซื้อๆดอกลูก
บอกค่ะ
โอ้ยเนาะ
มาเจ้าบ่าวก็เป็นจังซี่ล่ะ
อุ้ย ขอโทษครับ ผู้ใดเนี่ย
เจ้าสาวค่ะ
ฮะ
เจ้าสาวค่ะ
เจ้าสาว
ค่ะ
เออ
นั่นหยังเหรอ
ว่าแล้วมันสิเสมเรา
เดี๋ยวเดี๋ยว คอยไม่ได้สแมัเรา
เสมหยังคัน
คอยสแมัเจ้าสาว ปื้อหุ่นเอวบางร่างน้อยขาวกะขาว ย่างออกมาว่ามันชิ่งข้องเว้ยเนาะอาป้าที่โท อีลา
จ้า
ผมตีนี่
ค่ะ
สาสุปีบอลูก
โอ้เพิ่นก็ถามมังสันแม่
เพิ่นหยอกเพิ่นหยอกลูกไผ่
เจ้าผู้พงเง่ายุงเฮาเห็นหัวใส สังมาคือไก่ห้างเฮาเท่าทอกำปูแท้ สุดเจ้าสาวตีลูกนี่
ค่ะ
พอแม่นว่าผ่าหอพระธาตุไงเลยนี่
หาห้อประทาดจะได้ข่อยเศร้าไหมไม่จะได้ผู้เฉียวบ่ได้นี่
เศร้ามาจากด้านเลย
วังเวงวิวาหลอน
ร้านมันอยู่ซื้อใดอยู่นี่นะ
ใต้กกโพ่หันนี่บ่เห็นจะเขียน
ประเด็นเช่าดอกลานนี้
บักลามณีพ่อเสียบักลาสารภาพรักกับเจ้าสาวเลย ก่อนที่บักลาสิแต่งการแต่งงานเขา
อยากอายแม่
มักเขามองใด ปิ้งกัน
โอ้ยตายซะเนาะ
เขามองใดบอกไปเลยลูกบอกเลย พอหมอหนาสิถามมึงเลยเนาะ เฮ้ย
มึงหัวหาพ่อมึงบ่
บ้านพ่อหัวผู้หายยังฉีดติ
พ่อผู้เดียวกันล่ะพ่อผู้เดียวกัน
แม่
เป็นหยังลูก
เป็นหยังเจ้าคือบ่บอกข่อยว่ามันปากกึกเนี่ย
โอ้ยเมียกับบ่หูคือกัน
โอ้ยกึกกระซังมันทอลากึกกะกึกแต่ปากดอกแนวอื่นบ่กึกดอกมันอ้ออ้ออ้ออยู่ เอาโลดยายวะ
เขาเปลี่ยนเจ้าบ่าวได้บ่
หยุด เปลี่ยนบ่ทันดอกลูก
โอ้
ไม่มีสิทธิ์พูดเลย เอาพระขวัญเลย
ไปไปไปอดสมอดสาแตงดำที่ดำที่หนึ่งดอกลูก
มามาแห้ง
เอาพระขวัญเลย
นั่งลง
โอ้ยแต่เลียตูนน้องสาวกูเนาะอ้วนแล้วบ่พ้องได้ผัวปากกึกอีกอยู่
ปฏิโทกูมาสอนคักแน่แท้ หุ่นเอวบางล่างนอน นมเป็นนม
มักแล้ว
ใจแล้ว
ดากเป็นดาก
มักแล้ว
หีเป็นหี โอ้ย เกิดมากูบ่เคยพอเลย
สิหวนซ่อนคัก เอาแม่ เฮ้ยว่าแตะบอกสู้ขวัญสู้ขวัญเนี่ยหมอพราหมณ์มาบ่สะเนี่ย
เอามาจังไหนกับพ่อผู้ใหญ่แล้วขันอาสาว่าสิสู้เองเด้อล่ะ
โอ้ยลืมข้าวว่าพ่อผู้ใหญ่แล้วเป็นหมอพราหมณ์เก่าบัดได้แท้น่ะนะ
เอาผ้าขวัญมาแล้วโลดลูก
เอ้ยแต่งผ้าขวัญมาอย่างงามเลยได้พ่อผู้ใหญ่สู่ขวัญพี่
เดี๋ยวอย่าเฝ้า
เออ
ผู้ใดเป็นหมอพราหมณ์ก็
ก็พ่อผู้ใหญ่นั่นดิ
พ่อผู้ใหญ่เป็นหมอพราหมณ์บ่ได้ดอก
เป็นหยังก็สิเป็นบ่ได้
หน้าแล้วสูบหีกูยุบผี
โอ้ย
มาปลูกเอาเล่าทำไม
โอ้ย
เฮ็ดจังไหนล่ะบัดเนี่ย
ว่าเป็นหยังดอกค่ะ คุณแม่มีวิธีการปลุกอยู่ค่ะ ในฐานะที่หนูเคยเป็นเมียน้อยพ่อผู้ใหญ่ ขั้นตอนแรกก็เปิดฝานะคะ
แม่นอยู่ติ
ต่อมาก็ให้พ่อผู้ใหญ่ดม
หาเมื่อได้ผลอีหลี
โอ้ยไข้ก็กินวังหันอยู่ดิเนาะ
เอากินวังหันมันเป็นยังไงพ่อ
ส้มสม โอ้ยข้อแหบให้พ่อแก่แน่จักหน่อยเด้อ
โอ้ว้ายเจ้าติดเหล่าได้นี่พ่อ
เออพ่อบ่เคยที่จะเถื่อเด้อ
เอามันติดจังไหนเจ้าสิจับเหล่ามือเจ้าสั่นเจ้าติดเหล่าแท้ๆพ่อ
โอ้พ่อจ่ายสดทุกขวดเลย
โอ้ยมันว่าเข้าใจกันว่าเดี๋ยวนี้แม่
โอ้
จักกูก็งงคือกัน
นิสัยอ่ะ
ฟ้าวกินฟ้าวเลี้ยวฟ้าวสู้
โอ้ย
ให้ฮอดใจดังเดี๋ยวก่อน
เอาบักลาอีลาตั้งอกตั้งใจเด้อได้เวลาแล้วบาดนี้ นาทีกำมัง สัมมาพลัง
เอาคือคุณคุณวะ
แรงใดในโลก เสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมว่าอาจารย์ยอดกับเรื่องเล่าชาวบ้าน
โอ้ย สิมาอาจารย์ยอดจังเลยเดี๋ยวนี้แหมเขาบอกว่าเป็นหมอพราหมณ์เขาบอกให้มาเว้าเลี้ยงผีโอ้ย
พ่อจะอย่าเฮ็ดงึกงักงึกงักเลยเป็นจังไหนพอกินหนีไข่แน่บ่
เออ
โอ้ย
ล้างจักเถื่อบ่เว้ย
<laughs> ขอโทษด้วยค่ะหนูอาบน้ำว่าท่าน
เอาบักหลาอีหล่าตั้งอกตั้งใจได้อลูกเด้อบัดนี้ได้เวลาอีหลีแล้วบัดนี้เอาขานั่งกายขาเท้าเลยลูก
ขานั่ง กายขาเท้า
ขานะ
ถามมึงดู แม่นขาหรือแม่นเล่าปืนในโจรสลัด ขาหน้ากายขาเท้าขาเจ้าสาวกายขาเจ้าบ่าวบ่ต้องมากายพ่อพามเลยพ่อพามผู้น้อยๆบางๆมันอึดอัด
ก็บ่บอกจังสี่แต่ที่แรกเนาะก็บ่เคยแต่งงานจังเทียสอนเอาในเด้อปูเด้อ
แง่แง่แง่
เป็นหยัง
แบ่
เอาไหมปู
อ้าวขานางกายขาเท้าเลยลูก
ขานั่งกายขาเท้าขาเจ้าสาวกายขาเจ้าบ่าว โอ้ย
เอาบักหลาอีลาปะนี่ ยกสองขาหน้าขึ้นเลยลูก
พนมมือค่ะพ่อพนมมือ
เออพนมมือขึ้นเลยเด้อ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ
โอ้ย
เพิ่นมาเบิ่งหมอลำบ่แม่นสถานีจอดรถค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต หิมพีโปทอสองกำไป
ปาดคือไงแถปู
หิมหีข้วยเมลกรมันสิออกโลก สีสีมือนี้เป็นมือสีวันใด
สันวันดี
พอว่าสิว่าจังสันลา
ยังเอาปีนท้องเนาะ
หูสำคัญเขาสิเอาแนวแง่
ตายแล้วเป็นหยังอีกลูกเป็นหยังอีก
ปูใบหีหนู
เอา เฮ็ดจังไหนจังให้ปูใบหี
หนูไม่ยอมได้ไหมหนูไม่ยอมได้ไหม
เอาว่ายอมเฮ็ดจังไหนล่ะหีเนี่ย
ไปอีกนะ
ไป
เนี่ยมันยังเอามาดุ่มเฉยอยู่
เมื่อสิได้นอนแผ่หายใจแห้งๆ ถึงยามแรงให้เจ้าฟ้าวอาบน้ำ อาบน้ำแล้วคือจังเหนียวแทนนอ
บ่เหนียวไงมันหูไปตัว น้ำหัวมันต้มไว้เว้ย โอ้ยข่อยเริ่มขี้เดียดเจ้าสาวแล้วล่ะพ่อ
เขียนมองใด
ว่ามันหมูแคนห้ำหมอรถ
ลา
เออ
พอสิบอกมึงเหนียวอีหลีได้มื้อนี้
พอเหนียวจะได้นอนอาบน้ำอยู่กำลังถูสบู่จะว่าน้ำเศร้าไหลมาดิ
โอ้ย
จะว่า
รถเหยียบท่อประป่าแตกวางแรงนี่เพิ่นประกาศทวนๆบ่ได้ยินบ่
อาบน้ำแล้วให้ทาแป้งแต่งตัว
เออ
ยามเมื่อผีบายหัวเจ้าอย่าตกใจตื่น ลานางเอ้ย
หยังเนาะ
ยามหัวเรากระบำกระบำเจ้าจะตกที่ดังต่อย ให้นางคางอีหน่อย อย่าสิคางเสียงดัง เสียงนางคางให้ดังพออี
เออ
เสียงหายใจ เฮ้ย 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 เหนียวแน่ ตอนน้ำพายสิพัง
ยังหายใจจังได้ว่าป่านหมาถืกรถเหยียบเถอะอยู่เนี่ย
ละ
จ้า
ฝรั่งมันคางจะได้คือลูก
ฝรั่งคางมาติ ฝรั่งเขาก็คางมา โอ้ย โอ้ no โอ้ my God
เอาละ
โอ้ย อีปอบนี่ก็จะมันคางคือกะหรี่เก่าซะดอก
โอ้ คางเป็นตาทรมานแท้
เออ
ฝรั่งบ่มัก เอาแบบใหม่ญี่ปุ่นเลย
เออ
ญี่ปุ่นสิ
เออ
เอาญี่ปุ่นเขาก็คางวะ นี่แหละ อีบะสุบะซา
เอ้ย
อีบะสุบิซี
โอ้ย
อีบิ
เออ
อายิโนโมโตะ
เอามาหยังอายิโนโมโตะนะ
เอาญี่ปุ่นเนาะ
อีห่านี่ก็มากายกูดีๆ กูหวย เอาแบบเพื่อนบ้านเฮาเลย ฝั่งลาว
เพื่อนบ้านฝั่งลาวบ่
เนาะ เพื่อนบ้านฝั่งลาว กอลีอยู่บ้านบ่ กอลี กอลี เกิดยังไง
พอแล้ว พอแล้ว พอแล้วลูก
เมื่อไหร่
ไหนล่ะที่เนี่ย ตายแล้ว กอลี กอลีลูกแม่
ปักใดอะวะ อุ้ย ผู้บ่าวก็มันจนบักปาน ค่อยเว้าค่อยปากกันเอาเด้อลูกเด้อ
พี่น้องคะ รถแก้ขี้หมูขวมละค่ะ กอลี
แม่นยัง
มึงเป็นจังใด มึงคือปีนหลายตลบแท้มื้อนี้นะ
โอ้ เกือบหลับแต่กลับมาได้
ให้ตัวมันได้กลับมาอยู่ ลูกไหวบ่ละล่ะ
โทรรถกู้ภัยมาเอากูเนี่ย
ยายโทรมาแล้ว เพิ่นว่ามันเข้ามายากยากว่าซั่นล่ะ
บอกเพิ่นเลยนะ คันเพิ่นมาฮอดแล้วหั่นนะ
ไอ้ยายบอกเพิ่นว่าจังไดอ่ะ
อย่าพากูไปโรงพยาบาลภูเขียวเด้อ
เอา แต่ลำอยู่ภูเขียว มึงเป็นหยังคือสิบ่ไปโรงพยาบาลภูเขียว
หมอเว้านำกูบ่ม่วน
ว้าย ฉันไม่เกี่ยวนะเรื่องนี้นะ
กอลีบ่ต้องมาปากเลย ใส กอลีลองอธิบายเบิ่ง วันนี้มันหมายความว่าจังได๋กอลี
มันสิหมายความว่าจังได๋ไอ้ปาน มันก็หมายความว่าข้อยสิแต่งงานกับเขาหั่นเด้
แต่งงาน และอ้ายเด้กอลี เจ้าเอาอ้ายไปไว้ไส
บู๊ยมาดยางมันแหม
เจ้าลืมแล้วบ่ คำมั่นสัญญาที่เคยเว้าต่อกัน
ลูกว่ะ
ใส่ว่าสิมักสิฮักกัน สิบ่ถิ่มบ่ปากันกอลี
ไอ้ปาน เจ้าตั้งใจฟังข่อยดีๆเด้อ เจ้าเบิ่งสารรูปเจ้าได้นี่
เออ
ทุกข์กะทุกข์ ยากกะยาก แม่น ไผสิอยากกัดก้อนเกลือกินกับเจ้าอยู่หั่น นี่เจ้าเบิ่งเจ้าบ่าวข่อยพี้ หล่อกะหล่อ
ใช่
รวยกะรวย
แม่น
เป็นฮอดลูกผู้ใหญ่บ้าน
ที่สำคัญปากมันกะกึกบอกเขาไปเลยล่ะ
โอ๊ย มึงจะไปบอกเขาให้หยังว่ามันปากกึก
เอาเบิดภูเขียวกึกแต่มันเด้ว่า
กะซ่างมัน ไปไอ้ปาน จะมาทางไหนเจ้ากลับไปทางนั้น
กอลิ เจ้าอย่าว่าจังสีก็ไหวเนาะก่อนคำเนาะ กลับมาหากันคือเก่า
ก่อนครับ
กอลิหูบ่ว่า ทุกลมหายใจของอาย ทุกห้องหัวใจของอาย มันมีเจ้าแต่เพียงผู้เดียวได้อกอลิ
ไอ้ปาน จะตีหูฟังดีๆเด้อ มีแต่ใจนี่ข่อยบ่อ่อนซ่อนดอก มาทางไหนกลับไปทางนั้น อย่ามาวุ่นวายอยู่นี่ ไปแม่
มาลูกมา มา
เสียเลิกเสียงาม
กอลิกอลิอย่าฝ่าไป กอลิกลับมาก่อน เอาคืน
โอ้ย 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 โอ้ย
โอ้ย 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 บักกึกเอ้ย มึงมากองจองกองจองตายมึงซะเนาะ
มากองจองกองจองคือพ่อมึงเถอะน้อย
ปาน อุ้มพ่อไปตีกับมันมึงดูลูก
ไอ้ปาน จะฟังภาษาคนบ่รู้เรื่องแม่นบ่ ใครบอกให้เจ้าเมียบ้าน ผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
ดูแลลูกบ้านเจ้านำแน่นี่
ครับ
มาลูก ไม่ต้องไปสนใจมันมา
กอลิ
มา
กอลิเอาฝ่าไป กอลิกลับมาก่อน กอลิ กอลิ
เอาละ กอลิ ปาน ปาน
กอลิ อีควาย
ควาย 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 ควาย
ว่าแม่นกูยึดศูนย์เนี่ย เพราะยังนี่เลยติบัดนี้ แทนที่จะเข้าข้างลูกไผ่เจ้าของ ไปเข้าข้างแต่ไทบ้านเจ้าของอยู่หั่น โอ้ ฮู้จักได้ไหม ลูกไผ่ได้นี่
เออ เจ้าลูกบ้านดีเด่นเนาะ
แล้วจะมาสิดีได้นี่แหละ
เอา แม่ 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 แม่
จะมาลูกไผ่
เจ้าออกมาหยังอีกแม่
โอ้ย กูลืมพาขวัญ
ยายห่าดิแม่
เอามึงนำกูมาหยังสั่น
ข่อยก็ลืมกระทิงแดงคือกันนั่นนะ
เป็นพากันลืมนั่นลืมนี่เนาะ ซื้อกินจักเทื่อนะเด้อ โสมฮีโร่น่ะ บำรุงในสมองน่ะนะ เป้านี้ หุ่นกว่าเป็นรถถัง
โอ้ย อีห่ามึงบ่เบิ่งเจ้าของบ้างแหน่ ปักขนนกกูว่ามันอีหยังเอาโลด
เอาไม่รู้จักเมียเช่าเหรอคะ
แม่นจิติ
จะมาเว้านำ เฮ้ย กูได้อนุญาตให้เว้านำอยู่นี่
ปิ้ง
ปิ้งนะกูเปียไปนี่ได้บัดนี้ โอ้ อ้างแต่ว่าเจ้าของเป็นผู้ใหญ่บ้านเนาะ มันแต่มีบุญมีงานว่าซั่น ถือถุงกีดีกีดีย่างเข้าครัวนี่ กินร้อยซอยเศร้า
เฮ้ย โอ้โห แต่ว่า
เป้านี้แล้วกูสูนแล้วได้บัดที่นี่
น่ะ
สนน้องแตกๆ นี่ห้าหน้าผากเขาด้วย โอ้ หัวข่อยเอ้ย
มึงแล้วหรือยัง
แม่นหยัง
มึงสิว่าผู้งามคักเนาะ
เฮ้ย เบิดชัยภูมิคนนี่ละงามกว่าหมู่
โอ้ย
โอ้ย กูมาเหลือใจแท้เด้ อีสนี่
ตากันแล้วบัดนี้ อ๋อ
อีสนี่
อ๋อ
อีสนี่ คุย กูบ่ได้ตี กูอุตส่าห์หอบความฮัก หอบความจริงใจมาให้กับมึง มึงบ่เลือกกูแม่นบ่
ไม่ค่ะ
มึงบ่เอากูแม่นบ่
ไม่เลยค่ะ
มึงตายอยู่นี่ละ อาที่จ๋า เจ้าของ
ป้า วิ่ง
ไปอยู่นำกันนะเฮา
กระเทยว่ะ
อย่าไปสนใจอีอ้วนๆ เฒ่าๆ ปล่อยให้มันตายอยู่หั่นล่ะ ไปเฮาไป
อะไร